คลิปนี้เราจะพูดถึงการ์ดของทั้ง 2 ตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ อันแรกก็คือวิลเลียมเนาะ อันที่ 2 คือมิโมซาทีนี้เดี๋ยวผมจะมาคุยแบบเจาะลึกเฉพาะการ์ดสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่อยากทราบก็เรียนเชิญต่อได้เลย โอเค เดี๋ยวผมขอคุยสำหรับตัวมิโมซาก่อนกันละกัน เนื่องจากตัวละครมันมา และทีเนี้ยมันมีคือสายฮิวหมายความว่าการ์ดนี้ไปได้กับทุกตัวที่เป็นสายฮิวย้ำดีๆแล้วนะ ไปได้กับทุกตัวเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเลยเดี๋ยวจะบอกถึงเหตุผลว่าทำไมควรที่จะมีทั้งคู่ด้วยนะ <laughs> ผมมองว่าการ์ดสำคัญกว่าตัว เป็นครั้งแรกที่มองว่าการ์ดสำคัญกว่า เหมือนตัวเฟโกเลยครับ การ์ดสำคัญกว่าตัว อันดับแรกครับ ในส่วนของราชินีแม่มด อยากให้เพื่อนๆเห็นก่อนครับว่า ถ้าเรามีการ์ดอันไหนก็ได้ที่เป็นสายฮิลคุณจะสามารถเอาการ์ดเนี้ยไปใส่ให้กับตัวละครอื่นๆได้ด้วย ชัดเจนนะครับ แต่ทีเนี้ยบางการ์ดเนี่ยมันมีเงื่อนไขครับ เช่น อย่างของราชินีแม่มดเนี่ย เมื่ออีกฝ่ายลดเลือดไหลและตีเมื่อไหร่จะทำให้เพิ่ม def ทันที แต่มีเงื่อนไขคือเลือดไหลไง แล้วทีเนี้ยไม่ใช่สายฮิลทุกตัวที่มันจะมีเลือดไหล ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยเราเลยไม่สามารถโยกใส่ให้กับตัวอื่นได้ เพราะไม่เหมาะและไม่มีสายฮิลตัวไหนที่ ใส่สถานะเลือดไหลให้ได้เลยทั้งสิ้น ยกเว้นตัวของมันเอง เอาละเมื่อกี้พูดถึงราชินีแม่มด ทีนี้ผมขอย้อนกลับมาในส่วนของตัวมิโมซ่าครับ บอกถึงสถานะของการ์ดก่อนนะครับ โอกาส 60% เมื่อใช้ skill อ่ะคำว่า skill อ่ะเพื่อนๆเข้าใจปะ skill 1 skill 2 skill 3มันก็คือ skill พิเศษอะไรอะไรก็ตามอ่ะทุกอย่างมันคือ skill โอเคปะแค่ถึง turn ของเธอเอาเรียกง่ายๆเหอะใช้ skill เมื่อไหร่ จบได้ทันทีครับทันทีเลยโดยเป็นยังไงแต่อันนี้ผมวงเล็บท่าประสานก่อนนะผมไม่มั่นใจว่าประสานคือ skill หรือเปล่าอันนั้นผมไม่รู้นะแต่ไอ1 2 3มาใช่เพราะมันเป็น skill 1 skill 2แล้วก็ ท่าพิเศษใช่ไหมมันเรียกอย่างนั้นคือท่า ulti นั่นแหละแต่ท่าประสานผมไม่รู้นะครับเพราะว่าไม่มีตัวและไม่มีการ์ดเลยตอบตรงนี้ไม่ได้แต่ถ้าใครรู้ข้อมูลบอกหน่อยก็ดีโอเคทีนี้เรามาดูว่าถ้า5ดาวเป็นยังไงนะครับทุกครั้งที่เราใช้ skill 1 2หรือท่าพิเศษอ่ะ 100% ที่เพิ่มโจมตีเวท 30% อ่านดีๆ ทุกตัวละคร1 turn ย้ำทุกตัวละครในตี้นะครับหมายความว่าหลังจากนี้สมมุติถ้าหากคุณมีเป็นในส่วนของตัวละครโนเอลโล นะครับแล้วมันได้โจมตีแรงเพิ่ม 30% แต่ว่าโล่ของคุณน่ะ ก็จะถึกเยอะขึ้นด้วยถูกปะเพราะว่าโล่มันแรงตาม MATK นั่นแหละครับมาเลยแรงหรือคุณจะเอาใส่ตัวนี้กับตัวละครเจลีโอน่าก็ได้ที่เป็นสาย damage เจก็จะต่อยแรงขึ้นอะไรก็ตามครับดี 100% ผมเลยมองว่าไอการนี้ไปได้หมดแล้วทีนี้เมื่อกี้ทำไมยกตัวอย่าง ในส่วนของแม่มด เพราะว่าแม่มดเนี่ย มันใช้ skill ulti อยู่แล้วไง แล้วทีเนี้ยพอ ulti เสร็จปั๊บ เอ้ยแม่งเพิ่มให้ตีแรงแต่น่าเสียดายคือแอสตาดันเป็นโจมตีกายภาพครับ เลยไม่เหมาะสักเท่าไหร่ ชัดเจนนะครับ แต่ว่าอยากอธิบายไว้ตรงนี้ก่อนว่าสาย heal ในอนาคตที่เราไปใส่มันก็ใส่ได้อีกหลายตัวเหมือนกันนะ โอเคป่ะ ดังนั้นผมเลยมองว่าเฮ้ยการ์ดอะสำคัญสำหรับอันนี้นะ การ์ดสำคัญมากนะครับอ่ะจบตัวมิโมซ่า3นาทีแรก เดี๋ยวต่อมาเราจะคุยในส่วนของวิลเลียมครับ อย่างที่บอกเจาะจงแค่การ์ดนะครับ วิลเลียมเป็นยังไง หลักการเดียวกับมิโมซ่าเลยเว้ย แต่มันต่างกันตรงไหนใช่ป่ะ ปกติทุกคนเพื่อนๆน่าจะเห็นกันภาพแบบชัดเจน แท้งมีหน้าที่แท้งโอเคป่ะ หรือแท้งมีหน้าที่เอาไปทำเป็น damage เช่นหลายๆคนเอาเจลีโอนาเป็นสาย damage ครับ
たるんでるようだから鍛え直し。
โอเคป่ะก็คือ tank ด้วย damage ด้วย บางคนอาจจะเล่นเป็นแอสตาก็คืออย่างนี้ tank ด้วย damage ด้วย ชัดเจนไหมครับ ส่วนใหญ่แท้งมันจะทำได้แค่ 2 หน้าที่ครับ 1 tank กับ 2 damage ย้ำกันตรงนี้ก่อนนะ tank กับ damage นะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าหากเพื่อนๆเอาการ์ดในส่วนของตัววิลเลียมไปใส่ มันจะเพิ่ม tank damage และ heal ครับ 3 อย่างเลยทำไมถึง heal อ่ะลองดูก่อนครับ ในทุกๆ turn ที่ถึง turn ของตัวมันเนี่ย มันจะ heal เพื่อนเลือดที่ต่ำที่สุด กระทั่งตัวมันเองก็ใช่นะ ตัวไหนก็ตามอ่ะที่เลือดต่ำมัน heal เลยนะ งั้นหมายความว่าไอเนี่ยคือสาย heal ของตัวแทงด้วย แล้วทีนี้ลองดูครับ เห็นปะ120%นะครับ 120%ของพลังป้องกัน และส่วนใหญ่แท้งเนี่ยนับจากอะไร ก็ถูกไง def อยู่แล้ว <laughs> ก็ทีนี้เดี๋ยวมีคนก็เอ้ามันประมาณสักเท่าไหร่วะ คือผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะคำนวณยังไงดีอ่ะ แต่ถ้าที่ผมเข้าใจไม่ผิดก็คือถ้า def 30,000 120%ก็น่าจะ 36,000ในการ heal นะครับ ในการ heal นะ ผมเลยมองว่าหูการ์ดแม่ง perfect มาก เพราะปกติสายแท้งจะเป็นตัวสุดท้ายที่ตาย เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหม แท้งตายหลังสุดเสมอนะครับ ดังนั้นถ้าเอาการ์ดไอ้นี่ heal อ่ะใส่แท้งอ่ะโอ้โห มึงมีพระดีๆนี่เองอ่ะเพิ่มอีกตัวหนึ่งเลยแล้ว อันนี้คือถ้าทีมมีพระก็จะเป็นอีกเรื่องนึงจะ heal แล้ว heal อีกใช่ป่ะแต่ คือถ้าทีมไม่มีพระมันก็ยัง heal ได้เพิ่มอีกอ่ะมันไม่เกี่ยวนะเว้ย เหลือตัวมันเองมันก็ถึกอ่ะแต่ทีนี้มีวงเล็บที่ว่าอาจจะไม่ได้ใส่ได้ทุกตัว เช่น แอสตาเอ้ยอันนี้ใส่อาจจะไม่เหมาะไหมเพราะว่าถ้าใส่เนี่ย damage มันอาจจะลดลงนะ เห็นว่าสำหรับแอสตานะสำหรับแอสตามันลดลงนะเฮ้ยใส่ไม่เหมาะเปล่าอะไรเงี้ยที่เหลือก็ลองคำนวณดู แต่ถ้าถามผมนะ ถ้าการ์ดวิลเลียมเนี่ยมาเปรียบเทียบกับอาการ์ดของอาเจเนี่ย
たるんでるようだから鍛え直してやる。
ผมว่าเมื่อกี้ก็น่าจะทดแทนได้นะ เห็นปะเพราะอันนี้มันเพิ่ม mana skin ถูกปะเพิ่ม mana skin ทีเนี้ยผมเลยมองเฮ้ยแต่ถ้าเปลี่ยนจาก mana คือมันอยู่ที่สายด้วยเนาะถ้าใครเล่นอาเจสายโจมตีใส่การ์ดมันอะถูกแล้ว แต่ถ้าเล่นเป็นสายแท้ง นะครับคือเล่นแบบเป็นแบบแค่มารับตีนนะครับ ถ้าแค่มารับตีนเฉยๆเลยอ่ะหรือของไม่ถึงอ่ะใส่การ์ดวิลเลียมก็ได้นะเพราะว่ามัน heal ทุก turn อยู่แล้วแค่ว่า1ดาวเนี่ยมันจะ heal 45% ถ้าเต็มเลยเนี่ย heal 120% แค่นั้นเองนะครับถ้าถามผมถ้า def 30,000 เนาะ 45% ของ def 30,000 ก็ 10,000 แล้วไหมอ่ะ 10,000 ก็เยอะแล้วนะฮิวอ่ะ ผมมองว่าก็เยอะแล้วนะแต่ถ้า 30,000 หรอก็เลือดเต็มไง <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะคุณจะไม่เอาฮิวมาอยู่ในทีมเลยก็ได้ที่เหลือก็แล้วแต่นะครับถือว่าน่าจะเคลียร์สำหรับ2ตัวละครนี้คือผมมองว่าไอ้ตัวน่ะดี แต่ดีกว่านั้นคือการ์ดดังนั้นถามว่าเพื่อนๆต้องเลือกดีๆนะครับถ้าเล่นสีฟ้าเอาการ์ดวิลเลียม5ดาวก็ไม่ผิดหรือถ้าเล่นมิโมซ่าเล่นตี้เขียวเอาการ์ด5ดาวก็ไม่ผิดเพราะว่าในอนาคตการ์ดเนี้ยมันไปต่อได้ <laughs> ผมมองอย่างนั้นนะตัวหายแต่การ์ดไปต่อหรือยกตัวอย่างเอาอันแบบล่าสุดเลยแล้วกันเอาการ์ดเฟโกครับ อย่างเฟโกเนี่ยตัวของมันอาจจะไม่ได้เล่นแต่ในอนาคตยูโน่ใส่เฟโกก็แรงนะครับแม้ว่าจะมีแค่1 stack ถูกป่ะมีแค่1 stack 2 stack ใช่มันอาจจะไม่ได้ตีเวอร์วังแบบเป็นล้านแล้วแต่ไอ้ skill 2ของยูโน่มันก็แรงอยู่ดีแล้วทีเนี้ยถ้ามี2 stack ตีแรงขึ้นเพิ่มเติม 50% นะเว้ย มันแรงอยู่ดีนะครับดังนั้นผมเลยอยากให้เพื่อนๆเก็บการ์ดเฟโกมาตั้งแต่ตอนที่ ไอ้ตู้เผาไหม้มันมาผมเลยบอกแล้วไงว่าเป็นไปได้ควรที่จะเก็บนะครับเนี่ยเป็นไปได้ควรที่จะเก็บนะอย่างผมก็เก็บเห็นปะผมเก็บไว้แล้วคือผมอะมองออกแล้วแหละว่าอนาคตมันอาจจะ ตัวอาจจะไม่ได้เล่นแต่การ์ดไปต่อดังนั้นหลายคนเลยถามว่าเอ้ยตัวไม่มีได้ไหมผมก็อยากถ้าเล่นตัวมันอ่ะก็เล่น2ดาวแต่ถ้าไม่เล่นมีการ์ดก็ได้แล้วการ์ดนี้ไปใส่ตัวลิทก็ได้ตัวยูโน่ ก็ได้นะครับหรือตัว damage ตัวอื่นๆที่มันจะมาในอนาคตอันเนี้ยไปได้หมดตามใดก็ตามที่คุณเล่นตี้ที่มีไฟเผาครับซึ่งในอนาคตเราไม่รู้ว่าตี้ไหนแต่ตอนนี้ตี้ไฟเผามีแค่อาเจลีโอนาถูกปะแต่ผมยกตัวอย่างสมมติหากในอนาคตมีตัวละครที่ไฟเผาซึ่งแน่นอนเลโอโปก็มีเห็นไหม ลีโอโปเลโอลีโอนั่นแหละลีโอเลโออ่ะ มันก็มีเห็นไหมที่มันเป็นน้องชายของเวโกอ่ะ เชื่อเหรอว่ามันจะไม่มีร่างใหม่ เดี๋ยวมันก็มีใช่ไหมคือไอตอนที่มันไปฝึกแอสตาตอนที่ราชินีน้ำอ่ะมันก็อยู่มันมีสิทธิ์สูงที่มันจะมาในตอนนั้นไอ้นี่ก็มีไฟเผา <laughs> ไฟเผายังไงก็ได้ใช้ยังไงก็ได้ใช้เห็นป่ะดังนั้นเนี่ยเลยอยากแนะนำในส่วนของการ์ดเท่านั้นเองว่ามันดียังไงนะครับอ่ะก็น่าจะเคลียร์ๆครบๆเนาะส่วนที่เหลือก็ขอให้เพื่อนๆเปิดกันได้อีกอย่างหนึ่ง คือเมื่อกี้พูดหมดแล้วว่าควรมีการ์ดเนาะเป็นไปได้อยากให้สุ่มตู้การ์ดนะครับขั้นต่ำเนี่ยมีสัก1ใบก่อนก็ไม่ผิดนะครับเหตุผลเป็นดังนี้สมมติว่าถ้าหากคุณสุ่มตัวละครเนี่ย ได้ละสมมตินะสมมติ50โลเนี่ยได้ตัวใดตัวหนึ่งอีกตัวเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกฟรีได้ชัดเจนนะครับแล้วทีเนี้ยผมอยากให้เอาเพชรที่เหลือเนี่ยไปสุ่มการ์ดครับ เอามาก่อนอันนึง และเดี๋ยวค่อยยัดเอาก็ได้ แต่ขอเอาก่อนอันนึงนะครับ เดี๋ยวยัดอีกที เพราะว่าล่าสุดตู้ของ Japan เนี่ยมันมีตู้แบบเนี้ยสุ่มแบบ200รอบอะครับ แต่ได้ยัดไอเศษยัดการ์ดอะ3เศษ แล้วยังสามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าคุณจะเอาการ์ดของตัวละครอะไร มันได้ด้วยนะ ดังนั้นผมเลยมองว่าเป็นไปได้ควรที่จะมากๆในตู้นั้นอาจจะเข้าไทยก็ได้ ถ้าเข้าปุ๊บไอการ์ดที่คุณมี0ดาวแบบโหเศษพออัพมันอัพไม่ได้อะคุณก็จะได้อัพได้ไงในอนาคต ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้สูงมาก เพราะว่าจะเป็นตู้ที่กินเงินของผู้เล่นโดยสมบูรณ์นะครับอ่ะก็สรุปเป็นดังนี้สำหรับทั้ง2การ์ดอยากให้มีติดไว้นะครับ มันดีส่วนเมื่อกี้อีกนิดหน่อยนะครับ ถ้าหากคุณได้การ์ดใบใดใบหนึ่ง step เดียวกันนะ อันเนี้ยถ้าได้ตัวใดตัวหนึ่งไปเปิดอีกตัว ส่วนการ์ดได้ใบใดใบหนึ่งจบดู rate นะครับ rate มันเหมือนกันนะ ออกยากนะครับ ถ้าเราเปิดตู้นี้ออกยากมากนะครับ ยากโคตรๆด้วยผมบอกเลย เห็นปะ เช่ถ้าหากได้ใบหนึ่งคำแนะนำนะครับ เก็บเพชรไว้และเติม pass แทนครับ อันนี้คือที่ผมแนะนำได้นะ เพราะว่า pass เนี่ยคุณจะสามารถเลือกการ์ดได้ ชัดเจนนะครับ อาจจะต้องยอมเสีย แต่ผมมองว่าคุ้มกว่าเสียเพชรฟรีๆนั่นเองนะครับที่เหลือก็ลองไปคำนวณกันเองเนาะ